Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม มาวันนี้เรามาอยู่กับ The Flash นะครับ ก็ กลับมาเขาเรียกว่า ฮาๆกันบ้างเรื่องคลายเครียดกันบ้างนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel นะครับวันนี้มีเพื่อนขอ The Flash เข้ามานั่นแหละเขาบอกว่าไม่ได้เห็นนานแล้ว ไม่มีคนเล่นเลย ใช้แก้ทางตัวไหนได้บ้างนะครับ ผมเคยเล่นเท่าที่ pro player ที่เขาเคยเอามาเล่นกันในการแข่งนะครับ จะเป็นซาต้าแต่ซาต้าในยุคนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
Hey, over here.
มันอยู่ที่ เว้ย มันอยู่ที่ตามแรงนะครับพูดกันตามตรงเลยถ้าแบบ
How many fingers?
พูดกันตามตรงเลยนะครับ แรงสูงๆไม่เล่นกันแน่นอนนะครับ หรือว่ามันอาจจะมีคนเล่นสัก ไม่รู้ว่ะแต่วันหนึ่งผมไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวพูดไม่เข้าหัวขออภัยไว้ด้วย อันนี้พูดในเรื่องจริงเลยนะครับ แล้วพูดถึงเลนกลางก็พวกอิกกี้ ยูเอะ อะไรนะ หมาป่าชื่ออะไรนะยูเลน่าอะไรเงี้ยสามตัวนี้ที่เคยเจอแบบเจอทุกวันอ่ะ หลบมาก่อน รวบ แล้วตัวมันแรงไหมแรงนะครับ แรง ไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนตอนไหนนะมีเคนนะครับมีเคนแบบแบทแมนตัวเดียวที่แบบ rework มาแล้วนะครับ DC ตัวอื่นไม่รู้จะ rework เมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็รอซูเปอร์แมนผม rework เหมือนกันรู้มันจะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าครับ แบบปรับมาโกงเหมือนเคนตอนแรกเลย มุด มุด <laughs> หมัดสายฟ้าฟาด ไปดีกว่าอู้มันเดินตัวใส่เข้ามาในจังหวะนี้แล้วก็สองไอ้ฮัท อยู่ไหนวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ฮาส่วนแต่ไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บับ
ถอย
ว่านเจี๊ยบ ไป ผมขึ้นไอเทมแรงๆยังไงวะ ถ้ามันแรงเลยก็แตกโป๊เดียวก็บูมติ๊กนะครับ ทั้งไปทั้งกลับมี damage หมดครับสำหรับตอนนี้
Here they come.
พูดตามตรงเลยตอน
I must protect.
ผมคิดว่า Diamond Commander เล่นได้อะผมให้สอง rank เลยครับ
Over here.
สอง rank Diamond ต่ำกว่า Commander เล่นได้ครับเล่นสนุกด้วย คอนก็ถ้านะตอนนี้ก็ประมาณ ไม่เกิน10 ดาวผมให้ประมาณนี้เลยถ้าแบบเล่นง่ายๆนะเล่นสนุกสนุก
Give it my all.
บูมติ๊กแตกเขาเรียกว่า passive แตก
Let's dial it up to 11.
ว้า กลับเลยครับ skill หนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กดไปแล้ว รีบกด ulti แล้วรีบกลับนะไม่งั้นเพื่อนๆจะกลับไม่ได้นะครับ ว้าวว้าว
Get up to speed.
เอาสวนจังหวะสวน ใจเย็นไว้ก่อนครับ บูมสติ๊กมาละ ถ้าไม่กลับบ้านก็โดนเรา วาบ กลับครับ
Can't be late.
แต่ผมเป็นคนที่ มันต้องปกติมันต้องบินเข้าไปใช่ไหมแล้วกดต่อยหนึ่งทีบินเข้าไปแล้วกดต่อยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปาบแต่ผมบินเข้าไปแล้วกด skill 2เลย
I must
แบบนี้
everyone I love.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็พูดตามตรงแล้วหยิบมาเจอโจ๊กเกอร์ก็เพื่อนๆขอเข้ามาด้วยแต่ขอมานานแล้วนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยว่างแบบตัวฮาๆยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ มุดเข้าไปสองกลับไปก่อน เดี๋ยวฝากไว้กันล่างครับขึ้นมาก็นานแล้ว
How many fingers?
ไปดีกว่าครับต่อไปก็รีบบิวผมว่ารีบบิวแรงๆไปเลยดีกว่า เอา
Hey, over here.
โอ้โหยังได้ตอนกลับครับ เมื่อกี้แบบว่ามั่วเหมือนกันนะพูดตรงก็มั่วเลย
ถูกศัตรูเลย
พูดพร้อมกันเลยกลางเท่ากับเลน ว้าเคลียร์คลิปไปแล้ว
Get up to speed.
แปะหรือเปล่า โอ้ยเสียโอ๊คครับ
Give me some of that speed force.
ผม แลกอันติและแลกโอ๊คที่แบบพลังแฝงแลกเข้ามาครับ คุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
How many fingers?
เลนล่างเคลียร์เลนก่อนครับพี่เคลียร์เลนก่อน เอ้า เหมือนว่าเลนกลางกำลังจะโดดเล่นแล้วในจังหวะนี้ไอ้ฮัทเข้าไปต่อย execute
Come on, you're embarrassing both of us.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย กูสวน ตลกเหรอครับ นี่ตลกเหรอครับน้อง จังหวะสวน เลือกไปโดยเฉพาะเพราะฉะนั้น มัดอยากยืดโอ้โดนแต่ เดี๋ยวครั้งหน้าเข้าไปประชิดเลยกด ulti ใส่นะครับผมจะกด ulti ใส่ก่อนทำอะไรเรียบร้อยนี่ครับ
Get up to speed.
รวบก่อนน่ะพูดง่ายๆรวบก่อนที่เขาแปะ ulti โดน
I must protect everyone I love.
แต่จริงพวก โจ๊กเกอร์มันก็กด ulti รัวๆอยู่แล้วเนาะถ้าเราจะเข้าไปทะลุทะลวงเนี่ย
Hey, over here.
เพราะฉะนั้นใน fight ก็ใน fight น่าจะโอเค เราก็เล็ง carry ไว้ครับพวกเล็งโอ้โห let it go เงี้ยขาตรงขาตุยอย่างเงี้ย นึ่งจุ๊บจุ๊บนี่กระโดดเข้าไปแล้ว ulti เศร้าเลย ผมนี่เศร้าเลย รออีกทีครับ ว่าไงจ๊ะ let it go เกือบเหมือนกัน นี่พอกังวลเนี่ยผมกังวล บ่อแช่มากเลยแช่นะครับ อ่ะ โอ้ยเบรกเลย <laughs> ว่ามึงจะต้องเอ้ยมึงอย่าพึ่ง แม่งเบรกเลยครับหอก
ถูกโจมตี
ว่าไงน้องสาว
Let's dial it up to
ไหวเปล่าเบเบ้ โอ้มันจะแปะจังหวะสุดท้ายได้ครับ แต่ก็โอเคกว่า คิดว่าโอเคกว่า
Protect everyone I love.
เข้าไปแล้วมันแปะเลยอะไรเงี้ยมัน ไม่ไงไม่กล้า จังหวะฮิวคลิปครับ
You're embarrassing both of us.
น่าจะเคยเป็นกันทุกคนจังหวะฮิวคลิป Evil Secret ครับ Evil Secret ว้าว Evil Secret บิวมาทำไมเนี่ยครับ
Come on, you're embarrassing both of us.
แตกต่างอะไรจาก Star of Nu ผมรู้แค่ว่ามันแรงกว่า นะครับแค่นั้นเลย Evil Secret มันจะแรงกับพวกที่ไม่ออกทอยเลยนะครับ
Fingers.
พวกไม่กันเวทเลยอ่ะไม่โคตรแรงแต่ Star of Nu ไว้พวกเจาะพวกเป็นเรื่องออทอยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ จำไม่ยาก เฮ้ยอะไรเอ้า
Gotta run.
ข้างหลังมันจะมาล้วงผมแต่ว่าผมล้วงเครื่องหน้าเข้าไปก่อน ในสังหวะนี้
You're embarrassing both of us.
โคตรซิท คอม ว่าและอะไรตอนหลังๆ เสียงมันอะไรมันเชื่อม แม่สาวโตฉี่ แม่สาวซาลาเปาของเราได้เอง เกือบแล้ว เกือบแล้วครับนี่ต้อยหนึ่งอะ เหลือไว้ทำไมอะครับพี่ แพทนี้เป็นไงไหมผมคิดว่า มันจะเหลือติ่งหนึ่งอะ ไม่ว่าผมจะเล่นตัวอะไรมันจะเหลือติ่งหนึ่งอะไม่ตายเว้ย เฮ้ยอ๋อ The Flash แอร์ไลน์ ไอ้รวบไม่ได้เลย
Both of us.
กูต่อยป้อม กูต่อยคนก่อน โอ้ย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  โอ้ยจะตาย ไม่ขอเล่นอีกไฟหนึ่ง <laughs> โอเคใครเครียดใครเครียดนะครับก็ตัวหลักแม่งโคตรตึงเลยช่วงนี้แม่งเจอแต่แบบ พูดตรงชาลอตมาชาลอตมาชาลอตมานะครับ หายใจลึกๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับ The Flash ที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับก็ถ้าเพื่อนๆขอเข้ามาหรือว่าตัวอื่นขออะไรเงี้ยอาจจะช้าหน่อยเพราะช่วงนี้ก็เล่นตัวหลักเป็นตัวหลักเลยนะครับผมก็ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ